วันนี้มาดูอีกมุมหนึ่งของเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ นี่คือ กล่องพระนะครับ ที่สะสมมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับ ที่เรา สะสมมานะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้จะมีโอกาส ที่จะ ค้นดูว่ามีพระอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับ อืม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ สะสมมาเรื่อยๆนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ดูนะครับว่ามี พระอะไรมั่งนะครับ ตามไปดูครับ ก็ค่อยๆดูกันครับ มีทั้งพระใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังพระใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บบอกดูนะครับ อืม ดูสิครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ อันนี้ ของจังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ปีสามเก้านะครับ อือหือมีทั้งรากไม้เป็นรากยานะครับ สมุนไพร อืมเหรียญพละกำลังนะครับ นี่ครับ ประคำหลวงพ่ออุตมะนะครับ อือหือนี่เหรียญ ต่างๆ หลวงพ่อคูณก็มีครับ หลวงพ่อคูณหยดน้ำนะครับ ก็แยก ออกเป็น เยอะแยะไปหมดนะครับจำไม่ได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ ผู้รู้ดูนะครับว่าพระเรา เป็นยังไงมั่งนะครับ ตลาดพระเครื่อง มีหลากหลายหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะเนี่ย
หมูทวด
หลวงปู่ทวดอืม อันนี้หลวงปู่ทวด อืม จะดูไปอย่างนั้นแหละ อันนี้ปีสามเก้า โอ้นี่พระผงแล้วอีกสองร้อยปีมีราคาแน่แบบนี้
สองร้อยปีนะ
สองร้อยปี เอ้ารุ่นเหรียญเราอ่ะ
ปีสามแปด
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ